อยากให้เธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักได้ไหมที่ใจคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิดอยากให้เธอได้รู้ I wanna love you ห้ามแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ัง
แหมหวานๆนะคะจับไมค์คู่กันค่ะก็ให้เลดี้ปรางเป็นคนเลือกนะคะ ว่าอยากจะโชว์เพลงแนวไหนดีค่ะ ก็เลยลงตัวที่เพลงนี้ละค่ะฮิปฮอปนะคะ กับเพลงรัก แต่ไม่ว่าจะเป็นแนวไหนค่ะ ช่วงนี้โอบ โอบนิธิต้องเตรียมไว้เป็นตัวเลือกที่มากขึ้นเวลาที่รับงานนะคะ หากมาคู่กันก็จะหาเพลงคู่ค่ะ แต่ว่าถ้าหากหลังจากวันนี้ไปต้องไปใช้เดียวจะได้ฟังเพลงใหม่ ชื่อว่าเพลงคนที่โชคดีกว่าแน่นอน เป็นเพลงแรกของตัวเองหลังจากมาสังกัดค่ายเพลงรักนะคะ คือโอบเนี่ยเพิ่งมาตกลงปลงใจค่ะทำเพลงกับค่ายเมื่อช่วงต้นปีมานี้เอง เพราะว่ายอมรับนะคะว่าการทำงานเองมา 1 EP ค่ะ เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวเมื่อปีที่แล้วเหนื่อยหลายอย่างเลยลองเริ่มใหม่กับค่ายดู ซึ่งเพลงเพิ่งปล่อยมาไม่กี่วันนะคะ ก็ยังต้องลุ้นยอดวิวแล้วค่ะให้คนฟังนั้นรู้จัก เพราะว่าที่ผ่านมาเพลงของโอบยังไม่ปังเท่าที่คิด แต่เพลงที่โอบ cover คนอื่นเนี่ยมาแรงกว่านะคะ ก็เป็นสถานการณ์ที่ศิลปินใหม่ต้องฝ่าไปในตลาดเพลงค่ะ
Get closer, you know what I really wanna do. Finally, all the thing I do is just with you. All the ladies been around, but I've been never looking at what I see now, what I really badly wanting you. Do you see like a loser, baby, say you on it. Never match to the best, so rest like a boy. So take them down, take them out, take them down, down, going down, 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 down.
พี่ช่วยหน่อยนะ อยากเป็นศิลปินที่มีเพลงฮิตกับเขาบ้าง ใช่ก็คือปกติไปทำเพลงคนอื่นแล้วดังกันหมดเลย มีเพลงตัวเองทำแล้วไม่เคยดังเลย รบกวนหน่อย
อ้าว
ใช่ก็คือเป็นเพลงที่ผมปล่อยกับค่าย
เรา
Love Is Entertainment เป็นครั้งแรกนะครับผมเพลงแรกชื่อเพลงว่าคนที่โชคดีกว่า มันเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเราพยายามทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเกิดความสุขอยากให้เขามีรอยยิ้มในทุกๆวัน แต่ว่าระหว่างทางที่เราได้ทำให้เขาเนี่ยมันเกิดความรู้สึกว่าอุ๊ยสิ่งที่เขามอบกลับมาให้เราเนี่ยโดยที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรนะ มันกลับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงกลายเป็นคนที่โชคดีกว่าจังเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่คือมันก็inspiration มาจากใครหลายๆคนผมพูดเลยแล้วกันนะไม่คือผมมาพูดอยู่แล้วในแต่ละครั้งว่าผมมา inspiration มาจากใครหลายๆคน
จะทำให้เธอเป็นคนโชคดี แต่กลับกลายเป็นฉันที่มันโชคดีกว่าใครคนไหน อยากจะทำให้เธอเป็นคนโชคดี แต่กลับกลายเป็นฉันที่มันโช
ให้สัมภาษณ์ก็โดนพี่ๆนักข่าวแซวว่าตกลงแรงบันดาลใจมาจากใครกันแน่นะคะโอบบอกมาจากชีวิตจริง แล้วก็หลายคนรอบตัวค่ะทำให้เกิดเพลงคนที่โชคดีกว่าขึ้นมาได้นะคะ เพลงนี้ได้พัฒวรพัฒน์ค่ะหรือว่ามือกีตาร์แห่งวงมีน แต่งเนื้อร้องให้ และโปรเจกต์แรกที่ทำกับค่ายเริ่มต้นที่ 3 เพลงก่อนค่ะทำให้ช่วงนี้โฟกัสที่งานเพลงกับการแสดงสดบนเวทีเป็นพิเศษ ส่วนเรื่องการแสดงนะคะก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆค่ะ เส้นทางนี้ของโอบนิธิในวัย 30 ปี ที่วงการบันเทิงเห็นเขามาตั้งแต่ลุคขาสั้นมัธยม หรือว่าอย่างน้อยๆก็ 12 ปีมาแล้ว เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่เติบโตด้วยบทบาทการแสดงและการเป็นศิลปินนักร้องค่ะ
ทั้งหัวใจที่ฉันมี เธอหัวใจมันแบ่งเบา ยิ่งกว่าดอกไม้แดงที่เคยให้กัน ตื่นเช้าขึ้นมาได้เจอหน้ากัน ฉันทุกคืนให้นอนฝันดี อยากให้เป็นเธอ